สวัสดีครับ กับผมดร.เช้า วาทโยธา จบการศึกษาด็อกเตอร์ ทางด้านมวยไทยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง นะฮะสำหรับ คุณสมบัติและเกียรติคุณนั้น นะอันดับแรกที่อยากจะ เล่าให้ฟังก็คือ เป็นครู รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี นะซึ่งเป็นถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดในชีวิต สาขาครูมวยไทย มีหนึ่งเดียว ในประเทศไทยและในโลกสาขาครูมวยไทย ส่วนที่สองนั้นก็คือ เป็นบุคคลดีเด่นของกระทรวงวัฒนธรรมระดับประเทศ สาขาครูมวยไทยอีกเช่นกันนะครับถือว่าเป็นรางวัลที่ มีความ ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนั้นก็ได้รับ การแต่งตั้งจากสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติหรือ IFMA ซึ่งเป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็ง เกี่ยวกับมวยไทยสมัครเล่นครอบคลุมไปทั่วโลกมากกว่า 180 ประเทศ ในโลกนะฮะมีสมาชิก ในทุกปีนั้น IFMA จะจัดการแข่งขัน มวยไทยสมัครเล่น ชิงแชมเปี้ยนโลกทั้ง ยุวชนเยาวชนและประชาชนทั่วไปทั้งชายและหญิง นะฮะ IFMA ได้แต่งตั้งให้กับผมนี่ได้เป็นประธาน คณะกรรมการ ปกป้อง รักษามรดกทางวัฒนธรรมมวยไทย ของสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ ก็ถือว่าเป็นเกียรติมีคนไทย2คนที่ได้รับการแต่งตั้งอีกท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์สมชายศรีผิว เป็นประธานคณะกรรมการ ฝ่ายผู้ตัดสิน นะมีคนไทยแค่2คน นอกนั้นเป็นชาวต่างประเทศทั้งหมดนะครับ ต่อไปก็คือเป็นครูสอนมวยไทย ระดับนานาชาติ ได้รับการเชิญให้ไปเป็นครูสอนมวยไทยที่ต่างประเทศทั่วโลกนะไปเรื่อยแทบไม่ได้อยู่บ้านนะไปทั่วโลกนะครับสอนทั้งมวยไทยเพื่อการแข่งขัน มวยไทยอาชีพ มวยไทยสมัครเล่น มวยไทย โบราณนะผสมผสานกันไปแล้วแต่ว่าประเทศไหนต้องการอย่างไร นะ นี่คือ สิ่งที่อยาก เล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วนอกนั้นก็ยังเป็น คณะลูกขุน คือประธานคณะกรรมการตัดสินแต่ละเวทีในการแข่งขันกีฬามวยไทยสมัครเล่นชิงแชมเปี้ยนโลกนะซึ่งจัดขึ้นบางทีก็จัดในต่างประเทศบางทีก็จัดในประเทศไทยนะสำหรับวันนี้ ก็ขอ อนุญาตแนะนำ ครูมวยอีกคนหนึ่งก็คือ คุณครูเภาพงาวาทโยธาหรือครูแพง นะครับซึ่ง ดีกรีนั้นก็คือ เป็นครูมวยไทยโบราณนานาชาติขั้นสูงนะวันนี้ได้มาเป็นแบบสาธิต ทักษะการออกกำลังกายแบบ แอโรบิกแบบ คีตามวยไทยนะผสมผสานกันไปหลากหลายอย่างนะส่วนตัวผมนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นวิทยากร สอนมวยให้การอบรม กับหน่วยงานต่างๆในประเทศไทยทั่วประเทศ อบรมครูมวย A License ของการกีฬาแห่งประเทศไทย อบรม ครูมวยของมหาวิทยาลัยต่างๆอบรมนักเรียนนิสิตนักศึกษานักเรียนทั้งในระดับประถมที่สังกัดสพท.และของมัธยมศึกษานะครับก็ไปทุกหน่วยงานนะครับแล้วแต่ทาง หน่วยงานไหนหรือองค์กรใดก็จะ เห็นความสำคัญแล้วก็เชิญให้เราไป ถ่ายทอดความรู้ให้ นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง เตรียม ปั้นหมัด สะกดทัพ รบศึก สู้ นี่คือท่ายืนจดมวย นี่คือท่ายืนจดมวยนะครับการยืนท่ายืนจดมวยเนี่ย เท้าที่ไม่ถนัดจะอยู่ด้านหน้าเท้าที่ถนัดจะอยู่ด้านหลังบางคนอาจจะถนัดซ้าย บางคนจะถนัดขวาแต่ให้เข้าใจว่า คนที่ ถนัดข้างใดก็แล้วแต่เมื่อเวลายืนจดมวย เท้าที่ไม่ถนัดจะอยู่ด้านหน้าห่างมาประมาณ1ก้าวนะเท้าหลังอยู่ด้านหลังเขย่งเปิดส้นเท้าหลังขึ้นแล้วระยะห่างระหว่างเท้าประมาณ1 คืบครึ่งถึง2 คืบเพื่อการทรงตัว พยายามอย่ายืนอยู่ในแนวเส้นเดียวกันถ้ายืนเท้าทั้งสองข้างยืนอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันการทรงตัวจะไม่ดีตัวยืดตรงนะครับแล้วก็กำหมัดขึ้นมา อยู่ในท่า จดมวย ต่อไปจะเป็นลักษณะการยืน ท่าทรงตัวในการจดมวยพร้อมกับการกำหมัดนะครับ นี่คือท่าเตรียมคือท่าที่หนึ่งท่าที่สองยื่นมือขึ้นมาด้านหน้า ด้านหน้าแบมือนะครับคว่ำมือลง หงายมือขึ้น กำมือเข้ามา4 นิ้วที่อุ้งมือหัวแม่มือกดลงไปที่นิ้วชี้คว่ำมือ ดึงเข้ามา ครับ ควงหมัด ยกเท้าซ้ายขึ้น แล้วก็วางลงในท่าจดมวย เหมือนเดิมนะครับลักษณะเดียวกันนะครับต่อไปจะเป็นการชกหมัดตรงหมัดตรงหน้านะครับ คนที่เริ่มฝึกจะฝึกหมัดหลังก่อน นะจะง่ายกว่าที่จะฝึกหมัดหน้า อึ๊บ ต่อยมาตรงๆดึงกลับ ครับอึ๊บ บิดตัวนะครับบิดตัวบิดตัวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับเปิดส้นเท้าเปิดส้นเท้าข้างที่ชกขึ้นนะครับ ต่อยระดับไหนดึงกลับระดับนั้นแล้วดึงไปอยู่ในจุดเดิมคือระดับป้องกันที่ขากรรไกร นะครับนี่คือหมัดตรง อึ๊บ นี่คือหมัดที่หนึ่งที่จำเป็นต้องใช้ นะครับ ต่อไปจะเป็นหมัดเหวี่ยง หมัดเหวี่ยงนะฮะเราจะเริ่มฝึกจากหมัด ด้านหลังก่อนด้านที่ถนัดก่อนนะครับ ทิศทางของหมัดนั้น จะอยู่ระดับ ปลายคางของตัวเองระดับหัวไหล่ของตัวเอง มีแรงส่งจากส้นเท้าเปิดส้นเท้าขึ้น บิดแรงส่งมาต่อที่หัวเข่าสะโพกหัวไหล่ข้อศอก นะฮะ ระดับของหมัดนั้นจะขนานพื้นดินนะทั้งสองข้าง ขนานพื้นดินเมื่อเราทำต่อเนื่องกันก็จะเกิดทักษะและความชินตามองเป้าหมายตรงไปด้านหน้า นะฮะ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นหมัดเสยหรือหมัดงัดนะฮะ ฝึกจากหมัดข้างที่ถนัดก่อนเช่นกันนะ เราจะ งัดจากระดับ ทิศทางตรงสะโพกนะหรือตรงหัวกางเกง มีแรงส่งเหมือนกันครับทุกหมัดจะแรงส่งไม่ต่างกันคือจากส้นเท้าหัวเข่าสะโพกหัวไหล่ข้อศอกนะหมุนตัว เพื่อให้ เกิดความกลมกลืนและความเป็นธรรมชาติมีแรงส่งงัดขึ้น เป้าหมายจะโดนที่ลิ้นปี่ของฝ่ายตรงข้ามนะ ท้องแล้วแฉลบขึ้นไปหาที่ปลายคางเป้าหมายตัดเอียงเข้าไปนิดหนึ่งนะครับนี่คือหมัดงัดหรือหมัดเสยนะครับ ลำดับต่อไปก็คือหมัดโขกหมัดโขกก็คือหมัดที่ชกจากข้างบน เหนือศีรษะโขกลงมาเป้าหมายคือดั้งจมูกหรือ ปลายคางด้านหน้าหรือปากด้านหน้านะฮะจะโขกลงข้างบนนะเรียกว่าหมัดโขก นะครับ ลักษณะการปฏิบัติเตรียม เหวี่ยงจากข้างบนลงมาเหวี่ยงจากข้างบนลงมานะครับเหวี่ยงข้างบนลงมาเราสามารถที่จะใช้ ตรงสันหมัด โดนเป้าหมาย ได้อันนี้ก็คือเป็นท่าไม้ตายของสมรักคำสิงห์แล้วก็สมจิตจงจอหอที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกนะใช้ประจำเรียกว่าหมัดโขกนะครับเราจะเห็นว่าทั้ง4หมัดเนี่ย ร่างกายจะมีการเคลื่อนไหว ทั้งกล้ามเนื้อข้อต่ออวัยวะทุกส่วนเปิดหัวไหล่เต็มที่นะครับ ลำดับต่อไปก็คือทักษะการใช้ศอก ศอกที่หลักๆนะในการใช้ แล้วก็ใช้บ่อยมากในการแข่งขัน นะเริ่มแรกก็คือศอกตีศอกตีจะตีเฉียงลงด้านหน้า 45 องศา ในขณะที่ตีศอกนั้นมือจะแบมือ ออกนะจะไม่กำนะครับเพื่อให้เกิดไม่ให้กล้ามเนื้อที่บริเวณข้อศอกนั้นยึด นะ ความศอกจะมีความรุนแรงแล้วก็มีความคมเตรียมเริ่ม เดี๋ยวนะครับแบมือตีลงตีคว่ำลง 45 องศานะฮะจากมุมตีบนจากด้านหลังตีมา แรงส่งเหมือนเดิมส้นเท้า เข่าสะโพกหัวไหล่แล้วก็ข้อศอกนะครับตีลงศอกนี้อันตรายมาก ครับ ศอกแบมืออย่าลืมนะครับต้องแบมือนะการตีศอกที่ถูกหลักและวิธีการจะต้องแบมือจะเกิดคุณภาพ ศอกที่สองก็คือศอกตัด ศอกตัดคือศอกที่ตีขนานพื้นนะขนานพื้นดินไปทางฝั่งตรงข้าม การตีศอกตัดลักษณะมือเหมือนเดิมคือแบมือออก มีแรงส่งจากส้นเท้าเข่าสะโพกและหัวไหล่ รวมถึงข้อศอกนะครับเริ่ม ดูนะครับทิ้งน้ำหนักไปเลยปล่อยน้ำหนักไปเป้าหมายที่ปลายคางหรือหางคิ้วหรือที่จมูกโหนกแก้ม เปิด ส้นเท้าเข่าสะโพกหัวไหล่เหมือนกันเห็นไหมครับ ถ้าหากว่าเรามองดูลักษณะการใช้นะกล้ามเนื้อทั่วร่างกายจะได้ รับการบริหารนะได้รับการ ทำงานได้รับการออกกำลังกายนะฮะ ทุกส่วนกล้ามเนื้อเส้นเอ็น ทุกส่วนจะได้รับการ เคลื่อนไหวนะฮะ ต่อไปเป็นศอกงัด ศอกงัดคือทิศทางของศอกจะงัดขึ้นจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนในแนวดิ่ง นะฮะเปิดส้นเท้าแรงส่งเหมือนเดิมส้นเท้า เข่าสะโพกหัวไหล่นะก็ดันศอกขึ้นไปให้ เปิดให้กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นตรงบริเวณใต้แขนนะตรงใต้รักแร้ได้ยืดตัวเต็มที่นะครับเตรียมเริ่ม เดี๋ยวนะครับตีจากข้างล่างข้างล่างข้างล่างขึ้นจนสุดนะครับเพราะกล้ามเนื้อเส้นเอ็นบริเวณใต้แขนเนี่ยใต้แขนตรงรอยต่อระหว่างแขนกับหัวไหล่ จะได้รับการยืดการเหยียดอย่างเต็มที่ นะมีแรงส่งจากส้นเท้า เข่าสะโพกหัวไหล่อีกเช่นกัน ต่อไปเป็นศอก กลับนะครับ ศอกกลับนี่ก็คือศอกที่ตีขึ้นด้านหลัง นะ ตัวนี้ถ้าหากว่าเราบริหารเต็มที่เนี่ย หน้าอกหัวไหล่ แล้วก็กล้ามเนื้อเส้นเอ็นบริเวณชายโครงด้านข้างๆจะได้รับการบริหารอย่างดียิ่งเลยทีเดียวนะครับเตรียมอัพ ตีขึ้นกับหลังเต็มที่เลยนะครับตีจากข้างล่างขึ้นข้างบนเปิดส้นเท้า แรงส่งและหัวเข่าสะโพกหัวไหล่เช่นกัน นะครับ มวยไทยจะทำให้เบิร์นไขมันได้ ดีมากแล้วสร้างความ firm ให้กับ ผู้ฝึก ได้เป็นอย่างดี เพราะว่าร่างกายจะได้ ฝึกได้รับการบริหาร ทุกสัดส่วนทุกอวัยวะในร่างกาย ทั้งภายในและภายนอกเพราะคนฝึกหัดมวยไทยจะมีความ firm มากและก็ firm ได้เร็ว นางแบบ นางงามก่อนจะเดินแบบ เขาจะมาเข้าคอร์ส train มวยไทย เพื่อสร้างความ firm ให้หัวไหล่ ให้แขน ให้มีความ เข้มให้มีความแกร่งเข้ามาอีก เพื่อความ firm ของร่างกายของเขา เพราะฉะนั้นอาจจะเชิญชวนทุกท่านได้มาออกกำลังกายด้วยทักษะมวยไทยนะซึ่ง เราไม่จำกัดว่าท่านจะมีน้ำหนักมากน้ำหนักน้อย อายุมากอายุน้อยสามารถที่จะทำได้สามารถที่จะทำได้ค่อยๆทำ ค่อยๆไป อย่าใจร้อน แล้วจะเห็นผลทันตาความแข็งแรงจะเข้ามาความ firm จะเข้ามาสู่ร่างกายของท่าน นะครับ สวัสดีครับ